โสสมเนโรอันว่าสมเณรนั้นอาทายะพาเอาภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายปัญจสเตมี105เป็นประมาณปริวาเรผู้เป็นบริวาร อัตโนของตนปักกมันโตหลีกไปอยู่อาหะกล่าวแล้วว่าโมคคลานะดูก่อนโมคคลานะอาวุโสผู้มีอายุอาหังอันว่าเรานี่เป็นโสเถโรนะครับโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นนะครับตรงนี้ไม่ใช่โสสมเนโรนะครับอาหังอันว่าเราคัจฉามิจะไปสันติกังสู่สำนักติสสะสมเนรัสสะของสมณเณรชื่อว่าติสสะอิติดังนี้มหาโมคคลานะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหาโมคคลานะวัตวากล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอาหังปิแม้อันว่าเราคัจจิตสามิจักไปอิติดังนี้นิคมิออกไปแล้วสัตติงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจหิห้ามหาสาวกาอันว่าพระสาวกผู้ใหญ่ทั้งหลายสัพเพทั้งปวงอิติคือมหากัสสปะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะอนุรุทธเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอนุรุทธะอุปาลิเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอุบาลีปุณณเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าปุณณะนิกมิงสู่ออกไปแล้วสัตทิงกับภิกขุสเตหิด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจหิห้าปัญจหิห้าเอเตนะอุปายนะเอวะโดยอุบายนั่นนั่นเทียวจัตตาลิสะภิกขุสาสานิอันว่าพันแห่งภิกษุ40ทั้งหลายปริวาราเป็นบริวารมหาสาวกานังของพระสาวกผู้ใหญ่ทั้งหลายสัพเพสังปิแม้ทั้งปวงอเหสุงได้เป็นแล้วอุปาสโก อันว่าอุบาสกนิพพัทุปถาโกผู้บำรุงเนืองนิดสมณเณรสะของสมณเณรทิสวาเห็นแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวีสติโยชนะสตังมัคคังคันตวาโคจระคามังสัมปเต รวบด้วยมาตะปัจจัยตัวนี้นะครับเป็นวิเศษณะของภิกขุนะครับผู้ไปแล้วสิ้นหนทางมีร้อยแห่งโยชน์20เป็นประมาณถึงพร้อมแล้วซึ่งโคจรคามคามะทวาเรเอวะณประตูแห่งบ้านนั่นเทียวปัจจุคันตวาต้อนรับแล้ววันที่ไหว้แล้วอัฏฐครั้งนั้นสารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรปุจิถามแล้วนางอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้นว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกอารัญญกะวิหารโรอันว่าวิหารอันตั้งอยู่ในป่าปเทเสในประเทศอิมัสมิงนี้อัตถินุโขมีอยู่หรือหนอแลอิติดังนี้อุปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกะละว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอารัญญกะวิหารโรอันว่าวิหารนั้นตั้งอยู่ในป่าอิมัสมิงประเทศเสในประเทศนี้อัตถิมีอยู่อิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระปุจิตรัสถามนะว่าอายังวิหารโรอันว่าวิหารนี้สะภิกขุโก เป็นประเทศเป็นไปกับด้วยภิกษุโหติย่อมเป็นหรืออิติดังนี้อุปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอะยังวิหารโรอันว่าวิหารนี้สะภิกขุโกเป็นประเทศเป็นไปกับด้วยภิกษุโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระปุจิถามแล้วว่าโกนามะชื่ออันว่าใครวสติย่อมอยู่ตัถถวิหาเรในวิหารนั่นอิติดังนี้ปาสโกนว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญวนวาสิติโสอันว่าสามเณรชื่อว่าวนะวาสีติสะวสติย่อมอยู่ตัถถวิหาเรในวิหารนั้นอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่าท่านอาจิกขะจงบอกมัคคังซึ่งหนทางโนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้อุปาสโกนว่าอุบาสกปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเกเป็นภิกษุพวกไหนอัฏฐะย่อมเป็นอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วสันติกังสู่สำนักสมณเณรตะของสมณเณรอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้อุปาสโกอันว่าอุบาสกโอโลเกตวาแลดูแล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสัญชานี้รู้พร้อมแล้วมหาสาวเก ซึ่งพระสาวกผู้ใหญ่ทั้งหลายสัพเพปิแม้ทั้งปวงกัตวากระทำธรรมเสนาปติงซึ่งพระธรรมเสนาบดีอาทิงให้เป็นต้นโสอุปาสโกอ่านว่าอุบาสกนั้นนิรันตรังปีติยาพุทธสรีโรเป็นผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้วมีระหว่างออกแล้วหุตวาเป็นวัตวากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายติทธะจงหยุดตาวะก่อนอิติดังนี้ปวิสิตวาเข้าไปแล้วคาบังสู่บ้านเวเขนะโดยเร็วอุโคเสสิเป่าร้องเลยว่าไอยาอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอาสีติมหาสาวกาเอาอาสีติมหาสาวกาเป็นประธานนะครับอาสีติมหาสาวกา อันว่าพระสาวกผู้ใหญ่80รูปทั้งหลายกัตวากระทำสารีบุตรเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าสารีบุตรอาทิงให้เป็นต้นไอยาผู้เป็นเจ้าเอเตเหล่านั้นอาคตามาแล้วสันติกังสู่สำนักสมณเณรสะของสมณเณรสัตทิงกับปริวาเรหิด้วยบริวารทั้งหลายอัตโนอัตโนของตนของตนตุมเหนว่าท่านทั้งหลายขยตวาถือเอาแล้วนี่คือถอสันฐานนะครับมันจะปีถะปัจจัตถรณะทีปะเตลาทีนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีเตียงและต่างและเครื่องลาดและประทีปและน้ำมันเป็นต้นนิกมทะจงออกไปเวเคนะโดยเร็วอิติดังนี้มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายก็เหตวาถือเอาแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายมันจาทีนี้มีเตียงเป็นต้นตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวปทานุปธิกา เป็นผู้ไปสู่ที่มีรอยเท้าและรอยเท้าตามเถรานังของพระเถระทั้งหลายหุตวาเป็นปวิสิงสุเข้าไปแล้ววิหารังสู่วิหารเถเรหิสัตถิงเอวะกับด้วยพระเถระทั้งหลายนั่นเทียวสมเนโรอันว่าสมเณรสัญชานิตวาจำได้แล้วภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุปฏิกยตวารับแล้วปตะจีวรานิซึ่งบาทและจีวรทั้งหลายมหาเถรานังของพระมหาเถระทั้งหลายกติปยานังเล็กน้อยอากาสิได้กระทำแล้ววัดตังซึ่งวัดตัสสะสมเนรัสสะเมื่อสมเณรนั้นสังวิทหันตัสสะจัดแจงอยู่ วสนัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่เถรานังของพระเถระทั้งหลายปัตตะจีวเรปฏิสาเมนตัสสะเอวะเก็บงำอยู่ซึ่งบาทและจีวรทั้งหลายนั่นเทียวสมันทกาโรอันว่าความมืดด้วยดีชาโตเกิดแล้วสารีปุตตัตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรอาหะกล่าวแล้วอุปาสเกกะอุบาสกทั้งหลายว่าอุปาสกาดูก่อนอุบาสกทั้งหลายตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคัจฉะจงไปอันทกาโรอันว่าความมืดชาโตเกิดแล้วตุมหากังแก่ท่านทั้งหลายอิติดังนี้อุปาสการว่าอุบาสกทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอัจฉะอันว่าวันนี้ธรรมัสสวนะทิวโสเป็นวันเป็นที่ฟังซึ่งธรรมโหติย่อมเป็นอัจฉะนะครับมาคู่กับทิวโสต้องแปลว่าอันว่าวันนี้เป็นประธานพิเศษนะครับสัตตมีปัจจตะสยกตาในทางสัมพันธ์นะครับมาอย่างอันว่ากระผมทั้งหลายนาคมิสามะจักไม่ไปทุนิสามะจักฟังธรรมังซึ่งธรรมธรรมัสสวนังปีแม้อันว่าการฟังซึ่งธรรมนัตถิย่อมไม่มีโนแก่กระผมทั้งหลายปุเพในการก่อนอิโตกาลโตแต่การนี้อิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าสมณเณระดูก่อนสมณเณรเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทีปังยังประทีปชาเลตวาให้โพลงแล้วอุโคเสหิจงเป่าร้องธรรมัสสวนกาลังซึ่งการเป็นที่ฟังซึ่งธรรมอิติดังนี้โสสมณเณโรอันว่าสมณเณรนั้นอากาสิได้กระทำแล้วตถาอย่างนั้นอาถาครั้งนั้นเถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วนางสมณเณรังกะสมณเณรนั้นว่าติสสะดูก่อนติสสะอุปถากาอันว่าอุปถาทั้งหลายแต่ว่าของเธอวะทันติย่อมกล่าวว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายโสตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังธรรมังซึ่งธรรมอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ตัดบทเป็นโสตุกามาบวกอัมหะบวกอิตินะครับตะวางอันว่าเธอกเถหิจงกล่าวธรรมังซึ่งธรรมเตสังอุปถากานังแก่อุปถากทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้อุปาสการว่าอุบาสกทั้งหลายอุทายะลุกขึ้นแล้วเอกัปปหาเรนะเอวะโดยการประหารครั้งเดียวนั้นเทียววะทิงสุกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญไอโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้าอามหากังของข้าพเจ้าทั้งหลายณชานาติย่อมไม่รู้ธรรมกถังซึ่งธรรมกถาอันอย่างอื่นทเปตวาเว้นปะทานิซึ่งบททั้งหลายทเวสองอิมานิเหล่านี้อีติว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายสุขิตา เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งสุขโหทะจงเป็นมุจทะจงพ้นทุกขาจากทุกอิติดังนี้ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้ธรรมกติกังซึ่งพระธรรมกถึกอันยังรูปอื่นอัมหากังแก่กระผมทั้งหลายอิติดังนี้ปณะก็สมณเณโรนว่าสมณเณรปัตตวาปิแม้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตกเถสีกล่าวแล้วธรรมกถังซึ่งธรรมกถาเตสังอุปถากานังแก่อุปถาทั้งหลายเหล่านั้นณเอวะหาไม่ได้นั้นเทียวปณะก็ตถาในการนั้นอุปชาโยอันว่าอุปชาอาหะกล่าวแล้วนางสมณเณรังกะสมณเณรนั้นว่าสมณเณระดูก่อนสมณเณรปณะก็ชนานว่าชนทั้งหลายสุกิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งสุขโหนติย่อมเป็นกะถังอย่างไรมุจจันติย่อมพ้นทุกขาจากทุกกะถังอย่างไรแต่วางนั้นว่าเธอกะเถหิจงบอกอัตถังซึ่งเนื้อความปะทานังแห่งบททั้งหลายทวินนางสองอิเมสังเหล่านี้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้โสสมณเณโรนว่าสมณเณรนั้นสัมปติจิตวารับผอมแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ขเหตวาถือแล้วจิตตวีชนิงซึ่งพัดอันวิจิตอภิรุยหะขึ้นเฉพาะแล้วธรรมาสนังสู่ธรรมาสอากาทิตวาชักมาแล้วอัตถังจะซึ่งอัดด้วยการนังจะซึ่งเหตุด้วยนิกาเนหิจากนิกายทั้งหลายปัญจหิห้าวิภชันโตจำแนกอยู่ขันธธาตุอายตนะโพธิปักขิยธรรมเมซึ่งขันธ์และธาตุและอายตนะและโพธิปักขิยธรรมทั้งหลายจาตุทีปกะมหาเมโควิยะราวกะอันว่ามหาเมฆอันตั้งขึ้นแล้วในทวีปสี่คณะวัดสังวัดสันโตอันยังฝนลูกเห็บให้ตกอยู่บาลีหลังวัดสันโตที่ต้องขึ้นมานะครับที่หายไปนะครับบาลีว่าจาตุทีปกะมหาเมโควิยะขันธธาตุอายตนะโพธิปักขิยธรรมเมแล้วก็เว้นบรรทัดเว้นไปนะครับวิภชันโตนะครับที่หายไปกะเทตวากล่าวแล้วธรรมกถังซึ่งธรรมกถาอรหัตตนิกูเตนะด้วยยอดแห่งพระอรหัตอาหะกล่าวเลยว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสุขังอันว่าความสุขโหติย่อมมีอรหัตตปัตสะแก่บุคคลผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตเอวังอย่างนี้ปุคโลนว่าบุคคลอรหัตตปโตเอวะผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตนั่นเทียวมุจติย่อมพ้นทุกขาจากความทุกข์เสสชนาอันว่าชนผู้เหลือทั้งหลายณปริมุจจันติย่อมไม่พ้นรอบชาติทุกขาทิหิจาเอวะจากทุกข์ทั้งหลายมีทุกข์ในเพราะการบังเกิดเป็นต้นด้วยนั่นเทียวนิรยะทุกขาทีหิจาจากทุกข์ทั้งหลายมีทุกข์ในนรกเป็นต้นด้วยอิติดังนี้เถรวนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าสมณเณระดูก่อนสมณเณรสาธุอันว่าดีละปะทะพาโนอันว่าการกล่าวด้วยบทเตอันเธอสุกทิโต กล่าวดีแล้วอิธานิในการนี้ตวังอันว่าเธอพนาหิจงกล่าวสระพานังกล่าวด้วยเสียงอิติดังนี้โสสมเนโรนว่าสมณเณรนั้นพนิกล่าวแล้วสระพานัมปีแม้กล่าวด้วยเสียงอรุเนครั้นเมื่ออรุณอุขัดฉันเตขึ้นไปอยู่อุปถากะมนุษสาอันว่ามนุษย์ผู้อุปถากทั้งหลายสมณเณรสะของสมณเณรทเวภาคาเป็นส่วนสองอเหสุงได้เป็นแล้วเอกัจเจมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวกกุจจิงสุโกรธแล้วว่ากักขโล อันว่าบุคคลผู้หยาบช้าเอวรูโปผู้มีอย่างนี้เป็นรูปโนทิฏฐปุโพ เป็นผู้อันเราทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้ววะตะหนอครับณโนทิฏฐปุโพรวบมานะครับเป็นผู้อันเราทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้วหนอปุเพในการก่อนอิโตกาลโตแต่การนี้โหติย่อมเป็นสมณเณรวนว่าสมณเณรชานันโตรู้อยู่ธรรมกถังซึ่งธรรมกถาเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปณกเถสิไม่กล่าวแล้วธรรมปะทังซึ่งบทแห่งธรรมเอกังปิแม้บทหนึ่งมนุษย์สานังแก่มนุษย์ทั้งหลายเอตกังกาลังมาตาปิตุฐาเนทัตวาอุปันทหัตถานังผู้ตั้งอยู่แล้วในฐานะเพียงดังมารดาและบิดาบำรุงอยู่สิ้นการมีประมาณเท่านี้กถางหินามะชื่ออย่างไรแลอิติดังนี้เอกเจมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวกตุดสิงสุยินดีแล้วว่าเยมะยังอันว่าเราทั้งหลายเหล่าใดอาชานันตาปิแม้ไม่รู้อยู่คุณนางวาซึ่งคุณหรืออคุณนางวาหรือว่าซึ่งโทษไม่ใช่คุณอุปัตถหิมหาบำรุงแล้วพระทันตังซึ่งท่านผู้เจริญเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปลาภาวตะอันว่าลาภทั้งหลายหนอโนของเราทั้งหลายเตสังเหล่านั้นโหนติย่อมเป็นขึ้นเตสังมารับกับเยนะครับปณะแต่ว่าอิธานิในการนี้ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายละพิมพ์หาได้แล้วโสตุงเพื่ออันฟังธรรมังซึ่งธรรมสันติเกในสำนักอาสาพระทันตสะของท่านผู้เจริญนั้นอิติดังนี้สัมมาสัมพุทโธปิแม้อันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอโลเกนตสะทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลกปัจจุสสมเยในสมัยอันขจัดเฉพาะซึ่งมืดตังทิวสังในวันนั้นทิตวาทรงเห็นแล้วอุปถาเกซึ่งอุปถากทั้งหลายวนะวาสีติสะของสมณเณรชื่อว่าวนะวาสีตัสสะปวิเถผู้เข้าไปแล้วอันโตในภายในญาณชาลสะแห่งข่ายคือพระญาณอัตโนของพระองค์อาวัตเชนโต ทรงใคร่ครวญอยู่ว่ากินนุโขอันว่าเหตุอะไรหนอแลภวิสติจักมีอิติดังนี้อุปทาเรติทรงใคร่ครวญแล้วอิมังอัตถังซึ่งเหนือความนี้ว่าอุปถากาอันว่าอุปถากทั้งหลายเอกเจบางพวกวนวาสีติสะของสมณเณรชื่อว่าวนะวาสีติสะกุทาโกรธแล้วเอกเจอุปถากาอันว่าอุปถากทั้งหลายบางพวกวนวาสีติสะของสมณเณรชื่อว่าวนะวาสีติสะตุถายินดีแล้วปณะก็อุปถาการว่าอุปถากทั้งหลายกุทา ผู้โกรธแล้วสมณเณรสะต่อสมณเณรปุตตสะผู้เป็นบุตรไมหังของเรานิรยะคามิโนเป็นผู้ไปสู่นรกโดยปกติภวิสันติจักเป็นมยาอันเราคันตับพังพึงไปตัถะฐานเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียวมยิครั้นเมื่อเราคเตไปแล้วเตอุปถาการว่าอุปถาทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวงกัตวากระทำแล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตอันประกอบแล้วด้วยเมตตาสมณเณรสะในสมณเณรมุจจิตสันติจากพ้นทุกขาจากความทุกข์อิติดังนี้เตปิมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้นนิมันเตตวานิมนต์แล้วภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุคันตวาไปแล้วคามังสู่บ้านกาเรตวายังกันและกันให้กระทำแล้วมันดปังซึ่งปรำวัตถุนี้ยังวัตถุทั้งหลายยาคุภัตตาทีนี้มีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นสัมปาเทตวาให้ถึงพร้อมแล้วอัญญมัญญังยังกันและกันปัญญาเปตวาให้ปูราดแล้วอาสนานี้ซึ่งอาสนะทั้งหลายโอโลเกตวานิสีติงสุนั่งแลดูอยู่แล้วอาคมนังซึ่งการมาสังฆสะแห่งสงฆ์ภิกขุปิแม้อันว่าภิกษุทั้งหลายกัตวากระทำแล้วสรีระปฏิชักขนังซึ่งการประคับประคองซึ่งสรีระปวิสันตาเมื่อเข้าไปคามังสู่บ้านภิกขาจาระเวลายะในเวลาเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาปุฉิงสุถามแล้วสมณเณรังซึ่งสมณเณรว่าติสะดูก่อนติสะตะวังอันว่าเธอคามิสสิจักไปสัตทิงกับอัมเหหิด้วยเราทั้งหลายกิงนุหรือหนออุทาหุหรือว่าตะวางอันว่าเธอคามิสสิจักไปผัดฉาในภายหลังอิติดังนี้สมณเณโรนว่าสมณเณรอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหังอันว่ากับผมคามิสามิจักไปมะมะคมนะเวลายะเอวะในเวลาเป็นที่ไปแห่งกระผมนั่นเทียวตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคัจฉะจงไปอิติดังนี้ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาทายะถือเอาแล้วปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรปาวิสิงสุได้เข้าไปแล้วสัทธานว่าพระศาสดาอาทายะทรงถือเอาแล้วปัตตังซึ่งบาทหลังเชตวนัสมิงมีบาลีว่าจีวรังปารุปิตวานะครับสัทธานว่าพระศาสดาปารุปิตวาทรงห่มแล้วจีวรังซึ่งจีวรเชวตัสมิงเอวะในพระเจตวันนั่นเทียวอาทายะทรงถือเอาแล้วปัตตังซึ่งบาทคันตวาเสด็จไปแล้วเอกักจิตตคเนนะเอวะโดยขณะแห่งจิตดวงเดียวนั่นเทียวทัสเสสิทรงแสดงแล้วอัตตานังซึ่งพระองค์ภิกขุนางปุระโตทิตังเอวะผู้ประทับยืนแล้วข้างหน้าแห่งภิกษุทั้งหลายนั่นเทียวหลังอาคโตในบาลีหน้าต่อไปนะครับขึ้นบาลีว่าสกละคาโม อันว่าบ้านทั้งสิ้นสังคูพิตวาแตกตื่นแล้วว่าสัมมาสัมพุทโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาคโตเสด็จมาแล้วอิติดังนี้เอกะโกลาหโลเป็นบ้านมีความโกลาหลเป็นเดียวกันอโหสิได้เป็นแล้วบาลีอยู่ในหน้าต่อไปนะครับ